โอเค วันนี้จ่ายหมาก หมากสงนะหมากสงได้ ใช้ในการ เอ่อ พวกหมากสงเนี่ยเราคัด เป็นสารสกัดที่ใช้ในอุตสาหกรรมด้าน ยาสีฟัน แล้วก็สีทาบ้าน แล้วก็พวกหวน เอ่ออวน พวกแหจับปลาได้เพราะว่ามีสาร เอ่อ เทนนินที่ทำให้ ให้เหนียว แล้วก็ หมากเนี่ยมีสารอัลคาลอยด์ที่ทำให้สามารถที่ ใช้ เกี่ยวกับ ทำให้มีการ สร้างความกระตุ้นความขยันในการทำงานให้กับกลุ่มชั้นกรรมกรก็สามารถที่จะส่งออกไปต่างประเทศ ประเทศที่ที่ที่บริโภคหมากเนี่ยส่วนมากที่จะรับ หมากทางประเทศไทยก็คือ ดูไบ ซาอุอาระเบียที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กรรมกร ก็จะผสมกับ เอ่อ เกี่ยวกับ กับน้ำผึ้งทำเป็น ลูกอมได้นะ ก็จะมาดู ต้นจริงๆเลยที่ที่ที่จะเป็นต้นใหญ่อ่ะเรามาดูต้น ต้นจริงๆเลย นะต้นต้นหมากจริงๆเลย เนี่ยก็ทำวิจัยมามานานเลยฮะส่งไปให้ทางมอสงขลานครินทร์ไปนานมากเลย แต่เรื่องก็เงียบไป เนี่ยใช้ในทางอุตสาหกรรมมากมายควรจะสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกหมากนะฮะ เอ่อเป็นพืชเศรษฐกิจนะฮะสารสกัดจากหมากเนี่ยใช้เป็นสีทาบ้านได้ อ่ะโอเคเรามาดูต้นจริงกันเลย นะจากเอ่อ Love Bonnie and ช่อมาลี นะ จาก ซี อี โอ จากสอนนวลอง